ขุนโจรได้ลั่นปากบอกกับลูกน้องไปว่า ในคืนนี้เขาจะปล้น และการปล้นในครั้งนี้ เขาไม่ต้องการทรัพย์สินมีค่าแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่เขาต้องการมันมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือตัวเจ้าสาวอีนางมน อดีตหวานใจของขุนโจร และใช่ว่าตัวอีนางมนเสือดำจะพิศวาสรัก จนถึงขั้นต้องยื้อแย่งเพื่อมาเป็นของตนให้ได้ ขุนโจรเองไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนั้นแล้ว เหตุผลเดียวของเสือดำที่เลือกทำอย่างนั้น ก็เพราะต้องการให้ฝ่ายของเสือมเหสวน ให้มันรู้เสียบ้างว่าการที่มาท้าทายเสือดำมันจะเกิดอะไรขึ้น แสงอาทิตย์ที่เจิดจรัสเมื่อยามบ่าย บัดนี้มันปกคลุมด้วยความมืดสลัว ความมืดมัวมันเข้ามาแทนที่ บริเวณงานแต่งก็ยังทำพิธีกันต่อไปตามประเพณี และเพิ่งเข้าสู่สถานการณ์สงบได้ไม่นาน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน มันทำให้แขกภายในงานบรรดาชาวบ้าน คหบดีผู้มีฐานะ ต่างทยอยกลับจนเกือบหมด ที่ยังหลงเหลือก็มีแต่พวกบรรดาโจรด้วยกันแค่ไม่กี่คนเท่านั้น บรรดาโจรน้อยใหญ่หลายสำนัก อยู่ในช่วงรับประทานอาหาร เวลานี้นั้นทุกคนภายในงาน โดยเฉพาะโต้โผใหญ่เจ้าของงานอย่างเสือมเหสวน เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าการที่ไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นร่วมหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เสือดำและบริวารอาจจะถอยทัพกลับไปแล้ว เสือมเหสวนและทิดเยี่ยม ต่างก็พูดปลอบใจเหล่าโจรที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อไม่ให้ทุกคนแตกตื่นเสียขวัญ แต่ในความเป็นเสือปล้น การตั้งมั่นฐานกำลังรบภายนอก ก็ยังเต็มไปด้วยขุมกำลังที่เข้มแข็งดังเดิม เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจฮีฮาภายในงาน มันเป็นไปอย่างครื้นเครง ยิ่งเมื่อเหล้าเข้าปากความเมาไม้ก็ถามหา หลายคนต่างสบถด่าทอเสือดำไปต่างๆนานา ที่คิดหักเหลี่ยมกับบรรดาเสือในครานี้ เจ้าของงานยิ้มหน้าชื่นอยู่ข้างคนรักอย่างอีนางมน ความสวยหยาดเยิ้มของนาง ทำให้ผู้คนภายในงานต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน เสียงนาฬิกาดังเตือนบอกเวลาหลายครั้ง มันเป็นสัญญาณบอกเวลาสองทุ่มตรง เวลาดังกล่าวอันเป็นฤกษ์งามยามดี ที่คู่บ่าวสาวจะเข้าสู่เรือนหอ ทิดเยี่ยมเจ้าของงาน เขายิ้มปลื้มปิติอย่างมาก จนลืมเหตุการณ์นองเลือดที่เสือดำบุกเข้ามาทำลายเรือนหอเมื่อช่วงกลางวันไปจนสนิทใจ แม้จะสูญสิ้นไปหลายอย่างหมดเงินไปหลายหมื่นบาทจากการบุกมาถล่มของเสือดำ แต่งานมงคลจำเป็นต้องเดินทางต่อไปเพื่อให้เสร็จลุล่วง ครั้นแล้วบิดาของเจ้าสาวก็นำตัวคู่สมรส เดินตรงเข้าไปยังห้องที่จัดเตรียมไว้ เสือมเหสวนแสดงความเคารพต่อพ่อตา นั่งพับเพียบทรุดกราบแทบเท้าด้วยความเคารพ ทิดเยี่ยมนั่งอยู่บนเก้าอี้มองดูทั้งสอง เขามีความสุขปลื้มปรีติยินดีไม่น้อย ครั้นกล่าวกับทั้งสองไปว่า
ข้ามีความสุขนะ ข้าขออวยพรให้เองทั้งสอง จงอยู่ครองรักกันไป จนกว่าจะสิ้นกันไปข้างหนึ่ง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนวันตาย ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีอะไรก็ให้อภัยกัน
ทิดเยี่ยมยกมือตบศีรษะของทั้งสองพลางเบา และพูดไปอีกว่า
ถึงแม้ว่างานแต่งของเองทั้งสอง มันจะผ่านมาด้วยความยากลำบาก ทั้งหมดมันก็เพราะไอ้ดำมาก่อกวนเรา แต่เองทั้งสองก็อย่าได้ไปใส่ใจ ยังไงพวกเราก็บากบั่นกันมาจนสำเร็จลุล่วงได้ มันไม่มีใครทำอะไรเองสองคนได้ มันก็แสดงให้เห็นว่าเองทั้งสองคนนั้น เกิดมาเพื่อรักกันจริงๆและในบัดนี้ งานของเราก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีมอนเอ้ย เอ็งได้เป็นเมียของมเหสูรอย่างถูกต้องนะเว้ย เอ็งสองคนอยู่ในห้องกันสักพักก่อน อีกประเดี๋ยวก็ออกไปคุยกับแขกข้างนอกก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะไปหาเหล้ากระแทกปากซะหน่อยมันเปรี้ยวปากชิบหายเลยวะ
ครั้นแล้วทิดเยี่ยมก้าวเท้าออกจากที่ หันมามองลูกเขยเล็กน้อยและกล่าวต่อไปว่า
เฮ้ยไอ้มเหสวน มึงอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่มีไว้ให้กับกูนะเว้ย โอ้มึงแต่งงานแล้ว มึงจะปรับเปลี่ยนเป็นคนเสียใหม่ ไม่ต้องไปปล้นใครอีก
มเหสวนรับปากพ่อตาทันที ข้าตั้งใจไว้แล้ว ชีวิตของข้าต่อจากนี้ไป จะสร้างแต่ความดี ข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักของข้า ขอให้พ่อจงเชื่อใจ ทิดเยี่ยมกรูเดินออกจากห้องไปไม่พูดอะไร มันก็ถึงเวลาสำคัญของเสือมเหสวน มนไม่ต้องอายพี่นะ เราสองคนแต่งงานกันแล้ว ยังไงมนก็เป็นของพี่คนเดียว เขาพูดจบก็ก้มลงจูบเจ้าสาวแผ่วเบา มนเปลี่ยนเสื้อผ้าสิจ๊ะ พี่อยากให้มนใส่ชุดนั้นมากกว่า มันสวยกว่าชุดนี้ต้องเยอะ เปลี่ยนเถอะจ้ะมน เดี๋ยวพี่จะพามน ลงไปพูดคุยกับเพื่อนๆพี่สักหน่อย ทุกคนเขาชื่นชมกันทั้งนั้น บอกเมียพี่น่ะสวยกว่าใครๆนางเริ่มเขินอายกับอิริยาบถของเสือมเหสวน นางแสดงท่าทางเขินอายตามประสาหญิงสาวผ่านโลกมาน้อย มเหสวนครั้นหัวเราะด้วยความชอบใจ เปลี่ยนเถอะจ้ะมน พี่จะหันหลังให้ พูดจบมเหสวนก็หันหลังให้หล่อน เปลี่ยนชุดตามใจชอบของเสือมเหสวน แต่ระหว่างที่นางจัดแจงเสื้อผ้าภายในตู้ เจ้าชายใบหน้าเหลี่ยมก็เฉลียงตาไปที่นาง เห็นแผ่นหลังอันขาววาววับจนอดใจไม่ไหว มเหสวนสวมกอดนางทางด้านหลัง นางมีท่าทีขัดขืนเล็กน้อย มเหสวนไม่สนใจคำตอบโต้ พานางขึ้นเตียงนอน และก้มบรรเลงจูบที่ริมฝีปากนาง และมันไหลยาวไปจนถึงท่อนล่างจนเลยตามเลย เมื่อเจ้าสาวได้ลิ้มลองฤทธิ์กำลังภายใน ร่างกายนางก็อ่อนยวบตามฤทธิ์เดชของเสือร้าย มเหสวนไม่ได้ดูเดือดดังเสือ แต่บทรักเขากลับอ่อนนุ่มละมุนละไม จนพาหวานใจให้คล้อยตาม ในที่สุดพี่ก็ได้แต่งงานกับมน สมความต้องการของพี่แล้ว พี่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเจ้าจนวันตาย ในช่วงเวลาที่คู่บ่าวสาว กำลังจะเข้าตามตรอกออกตามประตูอยู่นั้น จู่ๆหน้าต่างด้านหลังห้องมันปรากฏร่างของชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำเขาปีนป่ายขอบหน้าต่างขึ้นมาอย่างคล่องแคล่ว นั่นก็คือเสือดำนั่นเองเขามาตามคำบอก มันเป็นความสามารถของขุนโจร ที่เล็ดลอดขุมกำลังฝ่ายตั้งรับ เข้ามาถึงเรือนหอของคู่บ่าวสาวได้จนสำเร็จ เขาใช้บันไดใต้เรือนหอ ปีนป่ายขึ้นมาอย่างปราดเปรียวไม่มีใครเห็น เขากำชับปืนพกติดมือไว้แน่น ทันทีร่างของชายฉกรรจ์ปรากฏตัวขึ้น ระหว่างคู่รักกำลังหอมหวานกลิ่นใหม่ มันทำให้มเหสวนสะดุ้งสุดตัว เจ้าสาวที่นอนอยู่ด้านล่างร้องเสียงครวญครางอุทาน มันแสดงออกถึงความตกใจ ทันทีที่สายตาจดจ้องไปเห็นขุนโจรที่มาเยือน แต่ไม่ว่าเสียงอุทานจากเจ้าสาวจะดังแค่ไหน เสียงตกใจจากจอมโจรจะกังวานขนาดไหน มันก็ดังไม่พอที่จะเรียกคนข้างนอกให้เข้ามาช่วยเหลือได้ เสียงสลัวละเสเฮฮาจากข้างนอก มันดังกลบเสียงทั้งหมดของข้างในไปโดยปริยาย ปากกระบอกปืนพกจ้องมาที่ทั้งสองเขม็ง บทรักจากจอมยุทธสิ้นกำลังภายในในบัดนั้น มเหสวนนอนทับนางมน ใบหน้าแยงมาที่เสือร้ายด้วยความนิ่งงัน ทั้งสองเหมือนถูกสะกดให้กลายเป็นหิน ขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้ ขุนโจรเล็งศูนย์ปืนยืนหัวเราะกับภาพเบื้องหน้า มันเป็นการท้าทายอีกครั้ง ที่เสือดำทำให้เห็นว่า อย่าคิดจะมาท้าทายอำนาจในตัวเขา ปากกระบอกปืนเล็งศูนย์มาที่คู่ข้าวใหม่ปลามัน ที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม เมื่อทั้งสองหันมาเจอขุนโจรพยันตรายเบื้องหน้า ทั้งสองก็กลายเป็นหินแข็งทื่อภายในพริบตา เสือดำยิ้มแยงๆเล็กน้อย ร่างกายที่สง่าผ่าเผย เขายืนห่างจากเตียงของบ่าวสาวไม่ไกลมากนัก ครั้นแล้วก็กล่าวไปว่า <laughs> มเหสวน เสือดำเรียกชื่อปนหัวเราะ ข้าไม่ควรทำอย่างนี้เลยมเหสวนเพื่อน ข้าเสียใจนักที่ข้ามาขัดขวางความสุขของเอง แต่เองมันบังคับข้าให้ข้าต้องทำแบบนี้ ข้าอยากบอกเองให้รู้ไว้ หากเองคิดจะหักกับข้า ขุมกำลังของเองมันต้องเข้มแข็งกว่านี้ เพราะที่ข้าดู ลูกน้องของเองไม่ได้เรื่องเลยสักคน ปล่อยให้ข้าตัวคนเดียวเข้ามาได้อย่างง่ายๆเสือดำหัวเราะเป็นไหนทั้งกล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า หากเองคิดจะหักเหลี่ยมกับข้า เองก็คงรู้แล้ว ผลมันจะจบลงยังไง อีกไม่นานลูกน้องของข้ามันก็จะบุกเข้ามา เมื่อถึงตอนนั้น ลูกน้องกระจอกกระจอกของเอง มันก็จะถูกบดขยี้จนวอดวาย ขุนโจรบอกกับอดีตเพื่อน ทั้งกระแทกเสียงหนักแน่นไปอีกหนึ่งชุดใหญ่ เองคงไม่อยากตายไม่ใช่เลยมเหสวน เพราะเท่าที่ข้ารู้นิสัยเอง เองมันเป็นคนที่รักตัวกลัวตายคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าส่งเสียงดัง หากเองเอะอะสักนิดเดียว ข้าจะไม่เห็นกับความเป็นเพื่อน ลูกปืนมันเจาะเข้ากะโหลกเองแน่ มเหสวนเนื้อตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกค้างเติงอยู่ท่าเดิม ไม่กล้าแม้แต่จะขยับเนื้อขยับตัว ทันใดนั้น ฝ่ายที่ถูกศูนย์ปืนเล็งอยู่เขาก็ฝืนตัวเองลุกขึ้น หน้าสี่เหลี่ยมมันซีดเผือดปานไก่ถูกต้ม ก่อนจะกระแทกเสียงกลับมาที่ขุนโจร ไอ้เสือดำ เอ็งมันโจรชั่วที่คิดทำแบบนี้ คำตอบโต้จากเสือมเหสวนเสือดำไม่สนใจนัก ครั้นตอบกลับอดีตเพื่อนไปอย่างไม่ลังเล จริงๆแล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องสนใจอะไรหรอกมเหสวน แต่เอ็งมันคิดไม่ซื่อกับเพื่อนก่อน เอ็งทำลายศักดิ์ศรีของข้า จนปนปี้ย่อยยับไม่มีชิ้นดี ข้าจะไม่มาทำลายงานแต่งของเอ็งแน่ หากผู้หญิงที่เอ็งแต่งงานด้วย มันไม่ใช่ลูกสาวของไอ้ทิดเยี่ยม หากมันเป็นหญิงคนอื่น คนอย่างข้าก็นับถือเอ็งเป็นเพื่อน คงจะพาลูกน้องมาช่วยงานเอ็งอย่างเต็มที่ เอ็งไม่น่าจะถามหาคำตอบว่าทำไม เอ็งมันรู้ดีแก่ใจไอ้เพื่อนยาก ขุนโจรตีหน้าเศร้าเล็กน้อย แต่ปากกระบอกปืนก็ยังไม่ลดลงจากศีรษะของเสือมเหสวน ครั้นกล่าวสบถเพิ่มไปอีกว่า เอ็งมันเลวนักมเหสวน เอ็งมันพูดจาประหลอดจนนางหลงเชื่อเอ็งสนิทใจ ว่าเอ็งเหนือกว่าข้า จนมันทำให้นางเปลี่ยนไปรักเอ็งได้ ข้ามันรู้จักนิสัยเอ็งดี คนอย่างเอ็งจะพูดให้ใครหลงเชื่อก็ได้ แม้กระทั่งข้าเอ็งก็ทำมาแล้ว มันประสาอะไรที่เยี่ยม นักเลงแก่ๆจะไม่หลงเชื่อเอ็ง หากข้าปล่อยให้งานของเอ็งผ่านไปได้ โดยที่ไม่มีขวากหนามมาขวางทาง เอ็งก็คิดดูเถอะว่าหากเป็นเอ็ง เอ็งจะยอมได้ยังไง ชาวเมืองสุพรรณเขารู้กันทั้งนั้น ว่าข้ากับอีนางมน มันคบหากันมานานแล้ว แต่กลับมาถูกย่ำยีเพราะเพื่อนรัก ถึงวันนั้นเสืออย่างข้า มันจะมีตัวตนอะไรวะ ติดตามเสือดำตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ